สวัสดีครับ วันนี้วันจันทร์ที่ 23 มิถุนายน 2568 ฤกษ์งามยามดี พวกเราก็พากันมา ส่งมอบรถบรรทุกอีซูซุให้กับตั๊กและเฮียโต้อังคลงรักพาณิชย์
แค่มองตาก็เข้าใจ
จำนวนถึง 4 คัน
เนิ่นนานแล้วที่
Isuzu Mixer 320 4 คันเลยนะครับ
มีเธอกับฉัน
เดี๋ยวเราไปกันที่บ้านลูกค้าไปกันเลย
ผูกพันจนเหมือนเพื่อนที่วางใจกันเสมอมา
เราผ่านอะไรมาด้วยกัน ไม่ว่ารอยยิ้มหรือคราบน้ำตา วันที่เธอนั้นมีความสุข
สวัสดีครับร่ำรวยรุ่งเรืองเฮงเฮงเฮง เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางขนเงินขนทองหมื่นเท่าร้อยเที่ยวแสนเที่ยวล้านเที่ยวเลยนะครับผม
ขอบคุณนะ
เฮงเฮงครับ
ขอบคุณครับ
ร่ำรวยครับมีอะไรปรึกษาดูแลกันนะครับขอบคุณมากครับของพวงมาลัยครับนะครับของ
เหนือจะใต้ไม่ว่าจะไกลหรือใกล้
ตรงไหน
เราจะไปด้วยกันเสมอล้อหมุนวิ่งชิวไปอย่างที่ใจฝัน
ของกระจกได้เลยครับ
เร่งเครื่องความหวังและมุ่งไปข้างหน้า อิซูซุขอเป็นพลังที่พา เธอไปถึงฝัน